เริ่มต้นกันด้วยการคลี่คลายคดีที่มีการฆาตกรรมสองตายายที่จังหวัดชุมพรนะคะ ตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งรัดในการคลี่คลายคดีนี้อยู่ โดยมีการรวบรวมพยานหลักฐานขอศาลอนุมัติหมายจับบุคคลใกล้ชิดที่คาดว่าน่าจะเป็นผู้ก่อเหตุ ส่วนสาเหตุอาจจะเกิดจากปัญหามรดกค่ะ ตำรวจชุดคลี่คลายคดีเดินหน้าเก็บพยานหลักฐานที่บ้านของนางสาวล้วนเจียมวิจิตรอายุ 89 ปี และนายเจื้องน้องชายอายุ 85 ปี ในพื้นที่หมู่ 10 ตำบลนาพญา อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร หลังจากทั้งสองคนถูกฆาตกรรมแล้วทิ้งศพในบ่อน้ำหน้าบ้านพักของตัวเอง โดยมีญาติมาพบศพเมื่อ 2 วันก่อน แนวทางในการสอบสวนตำรวจจะเชิญตัวคนขับรถจักรยานยนต์รับจ้าง ซึ่งเป็นบุคคลที่ผู้เสียชีวิตทั้งสองคนเรียกใช้บริการเมื่อวันที่ 13 เมษายนที่ผ่านมา เพื่อให้ไปส่งที่โรงพยาบาล และเป็นบุคคลที่ผู้เสียชีวิตเรียกใช้บริการเป็นประจำ อย่างเช่นพาไปเบิกเงินที่ธนาคาร ซื้อข้าวของเครื่องใช้กันอยู่ตลอดเวลา ซึ่งจากการสอบปากคำตำรวจยังไม่พบพิรุธแต่อย่างใด ตำรวจเปิดเผยนะคะว่านอกจากจะเรียกบุคคลใกล้ชิดสองตายายมาสอบปากคำแล้ว ก็ตรวจสอบบัญชีธนาคารผู้เสียชีวิตด้วย ปรากฏว่าในบัญชีก็ยังมีเงินฝากมากกว่า 2 ล้านบาท พันตำรวจเอกฉลาด พลนาการ พลนาการค่ะผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรหลังสวนเปิดเผยว่าการสอบสวนเริ่มแคบลง ซึ่งเป็นผู้ใกล้ชิดกับผู้เสียชีวิตทั้งสองคน สาเหตุคาดว่าอาจจะมาจากปัญหามรดกของผู้เสียชีวิตค่ะ
มันต้องทุกประเด็นนะครับต้องทุกประเด็นต้องคุมไปหมดเพราะเราตัดประเด็นใดประเด็นหนึ่งไม่ได้นะครับเพราะเป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่าความผิดโทษค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นเราต้องเอาหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดนะครับ การที่เราจะตัดประเด็นใดประเด็นหนึ่งออกไปยังไม่ได้จะต้องให้ครอบคลุมทุกประเด็นและต้องให้รัดกุมที่สุดนะครับ
สำหรับผู้เสียชีวิตทั้งสองคนก็คือนางสาวล้วนและนางนายเจ้ยค่ะเป็นพี่น้องกันพักอาศัยอยู่ในบ้านหลังเกิดเหตุแค่2คนเท่านั้น พี่สาวไม่มีครอบครัวค่ะแต่ว่าน้องชายนายเจื้องเนี่ยมีครอบครัวมาแล้วมีลูกชายหญิง2คนแต่ว่าลูกไม่เคยมาเยี่ยมหลังแยกตัวไปมีครอบครัวก็ทำให้ผู้เสียชีวิตทั้งสองคนอยู่กันลำพังค่ะทรัพย์สินค่อนข้างเยอะค่ะที่ดินมากกว่า10ไร่เงินฝากในธนาคารมากกว่า2ล้านบาทค่ะ